ไลฟ์24 ชั่วโมงเลยนะคะ
ปรากฏการณ์เจนนี่ทำให้ดาราอินฟลูเข้ามาขายของนะครับ อินฟลูตัวเล็กๆ creator นายหน้าตัวเล็กๆเครียดเลยนะครับ
ไลฟ์ 24 ชั่วโมงวันนี้เอา 24 ชั่วโมงก่อน
เพราะว่าดาราอินฟลูตอนเนี้ยโอ้โหไลฟ์สดขายของอ่ะ คนดูเป็นหลักพันน่ะหลักพันบ้างหลักหมื่นบ้าง หรือบางคนเนี่ยไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนแม้กระทั่งตอนนอนเนี่ยก็ยังไลฟ์สดเลยอ่ะ คือจากปกติดาราเขาจะเข้ามาไลฟ์สดแบบเล็กๆน้อยๆนะไม่กล้าไลฟ์เยอะนะหรือจะไลฟ์มาพูดคุยธรรมดา แต่ตอนเนี้ยเปลี่ยนมาเป็นไลฟ์สดเพื่อปักตะกร้าขายของป๋อณัฐวุฒิเริ่มขายของมากขึ้นขวัญอุสามณี ตอนนอนก็ยังไลฟ์สด หลายคนเริ่มกล้าไลฟ์สดมากขึ้น เพราะว่าภาพลักษณ์มันเปลี่ยนไปเจนนี่เขาเปลี่ยนภาพลักษณ์เป็นนักธุรกิจที่ขายของและมันสามารถสร้างเงินจริงๆนะครับพอดาราเข้ามาอินฟลูเล็กๆเริ่มเครียดแล้วเพราะอะไรยอดวิวมันจะเริ่มตกลงนะครับแต่มองแบบนี้นะครับการที่ดาราเข้ามาเนี่ยมันดึง traffic นะครับเขาดึง traffic คนเข้ามาทำให้ตลาดมันใหญ่ขึ้นตลาดคนเดินมากขึ้น ดาราเขาก็จะเป็นภาพลักษณ์ของดารา การเป็นอินฟลูเล็กๆข้อดีคืออะไรการเข้าถึงง่ายจริงใจ และถ้าเรารีวิวเฉพาะทางนะครับมันจะทำให้เราอ่ะสามารถขายของได้ไลฟ์สดเฉพาะทางเฉพาะสินค้าที่เรามีความรู้มีความรู้ลึก มีเทคนิคที่ดี เราก็สามารถขายได้นะครับ ผมฝากสินค้าตัวนี้นะครับ ใครที่แบบมีแมวนะ แล้วแบบทำหลังทำหมันแล้วนะครับ ตัวนี้จะช่วยได้นะครับ ช่วยระบบขับถ่ายดี ขนสวยและสายตาดีนะครับ รีวิว 4.9 เลยใน TikTok กดตะกร้าด้านล่างได้นะครับ อันนี้ฝากไว้นะครับและใครเป็นนายหน้านะครับ creator นะ เอาตัวนี้ไปรีวิวขายได้นะครับ รีวิวดีมากๆนะ ของจะหมดแล้วรีบกดตะกร้านะครับ กัดไม่ปล่อยเท่านั้นถึงจะสำเร็จนะครับ